ห้องนี้แรงนะเจแปนพี่เปิดได้ไหม
เปิดเปิดเปิดได้ครับเปิดได้ครับ
ผู้หญิง
สัมผัสได้อะไรครับ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ใช่ แต่พี่ พี่ว่ามันแรงมากมันเป็นกลิ่นศพอะ
เป็นที่เตียงนอนอะ
ไม่ใช่
เตียงนอนแต่ว่ามี
มันไม่ใช่เตียงนอนมันทำพิธีอะไรในห้องนี้เหมือนผ่าเด็กผ่าท้องผ่าอะไรอย่างเงี้ยคนมาผ่าแล้วมีการแบบ ผ่าอย่างเงี้ยผ่าท้องแล้วก็เอาฟักเด็กออกมาเหมือนแบบ
ผ่าท้อง
เหมือนทำพิธีเอาเด็กแยกแม่แยกลูกอย่างเงี้ยน่ะ
อยู่ตรงนี้
ใช่
อุ๊ย อันนี้คืออะไรครับ
มีดหมอไง ผ่าศพเด็กยังอยู่เนี่ยแน่
อันนี้เหรอใช่เหรอฮะ
มีดกรีดท้องผู้หญิงอ่ะว่า
มีดมีด
มีดที่เขากรีด
เป็นมีดหมอ
คนผู้หญิงที่ตายทั้งกลมอะค่ะ
คือที่พี่เจนสัมผัสนี่คือถูกต้องเลยนะฮะ
หืม เหม็นมากเลยอะ
ถูกต้องเลยนะครับเพราะว่าจากข้อมูลที่ทีมงานให้มานี่คือห้องนี้คือห้องที่เอาไว้สำหรับล้างศพ
ใช่
นะแต่งศพ
เนี่ยล้างศพ
แต่งหน้าศพแต่งตัวให้ศพนะครับแล้วก็
แล้วก็ทำพิธีด้วย
เป็นทำพิธีในการที่แยกลูกแยกแม่ออกจากท้องเนี่ยคือห้องนี้ครับ